นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง ไซเรนเฮดกันนะครับ วันนี้ผมนำ 6 ภาพที่ถ่ายติดไซเรนเฮดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปวิดีโอนี้ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่ได้กดไลค์และกดติดตามให้นั่งเล่าเรื่อง ก็สามารถกดได้ตอนนี้เลยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้นั่งเล่าเรื่องได้มีช่องใหม่มาแล้วนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับ vlog เล่นเกม ตามติดชีวิตประจำวันของพวกเรา ถ้าใครสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปชมกันเลยครับ ภาพแรกนะครับ ภาพนี้ผมเคยทำคลิปวิดีโอไว้แล้วด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นเป็นคลิปวิดีโอ ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ คลิปนี้เกิดขึ้นที่สุสานร้างแห่งหนึ่ง เมื่อมียูทูบเบอร์รายหนึ่ง เขาได้เข้าไปสำรวจในสุสานร้างและป่าร้างแห่งนี้ และกล้องวิดีโอของเขาก็ได้รับเสียงแปลกๆ และเมื่อเขามองขึ้นไปบนภูเขา เขาเห็นกับไซเรนเฮด และเขานั้นก็ได้วิ่งหนีมันออกมา แต่มันก็ได้เดินตามเขามาด้วย คลิปวิดีโอเต็มๆ จะอยู่ในคลิปเก่าๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ ภาพนี้เกิดขึ้นที่สวนสนุกร้างแห่งหนึ่ง เมื่อมีชายคนหนึ่ง เขาได้เดินสำรวจสวนสนุกร้างอยู่นั้น เขาได้เห็นอะไรบางอย่าง ยืนอยู่ข้างหลังชิงช้า และเมื่อเขามองดีๆ มันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับไซเรนเฮด เขาจึงนำโทรศัพท์มือถือที่เขาพกติดตัวมานั้น ถ่ายภาพจึงมาเป็นภาพนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าภาพนี้มันตัดต่อหรือว่าจริงครับ ภาพที่ 3 นี้เกิดขึ้นที่ประเทศชิลี เมื่อหมู่บ้านแถวนั้นนั้นอยู่ดีๆ ก็มีไฟฟ้าดับอย่างกระทันหัน ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นต้องออกมาตรวจเช็คว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขามองไปที่กังหันลมของหมู่บ้านที่เป็นกระแสไฟฟ้าหลักให้กับหมู่บ้านนั้น เขาเห็นตัวประหลาดบางอย่างกำลังยืนอยู่ตรงบริเวณนั้น ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพนี้ และสิ่งที่ติดมาในภาพนั้นก็คือไซเรนเฮด ภาพที่ 4 นี้เกิดที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่งในประเทศอเมริกา เมื่อชายคนหนึ่งเขากำลังเดินกลับบ้านแบบตามปกติ และเขานั้นได้สังเกตอะไรบางอย่าง มันยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำแต่มันมีขนาดใหญ่มาก เขาเลยถ่ายภาพ และเขาก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อถามว่าตัวที่เขาเจอนั้นมันคือตัวอะไร และคำตอบที่ได้นั่นก็คือเจ้าไซเรนเฮดอย่างแน่นอน ภาพที่ 5 นี้เกิดขึ้นที่ทางหลวงชนบทแห่งหนึ่ง เมื่อมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนั้น เขาต้องการที่จะกลับบ้านในต่างจังหวัดในรัฐโอไฮโอ ระหว่างเขากลับนั้น เขาต้องใช้เส้นทางที่เป็นทางหลวงชนบท และในระหว่างที่เขากำลังขับรถในช่วงเย็นนั้น เขาก็ได้ไปพบเจอกับเจ้าไซเรนเฮดที่กำลังยืนต้อนรับเขาอยู่ที่ริมทาง เขาจึงรีบถ่ายภาพและวิดีโอ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเขาได้เจอไซเรนเฮดตัวเป็นๆ และภาพที่ 6 ภาพสุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะไปดูกัน ถ้าท่านผู้ชมยังไม่ได้กดติดตามให้กับรายการนั่งเล่าเรื่อง ก็ฝากกดไลค์และก็กดติดตามให้นั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ ภาพที่ 6 นี้ เขาอ้างว่าเขาเกิดขึ้นที่ฟินแลนด์ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในตอนเหนือของประเทศฟินแลนด์ ในตอนกลางคืนนั้น ในบริเวณนั้นจะไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน เพราะเขาจะได้ยินเสียงไซเรนประหลาด และมีชายคนหนึ่งเมื่อเขาได้ยินเสียงไซเรน เขาเปิดไปที่หน้าต่าง แล้วเขาก็พบกับไซเรนเฮดกำลังเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้าน ท่านผู้ชมคิดว่าภาพเหล่านี้มีภาพไหนเป็นภาพจริง และมีภาพไหนเป็นภาพตัดต่อบ้าง ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน หากมีข้อมูลหรือคำพูดบางคำที่ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วย หากชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้กับรายการนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ